สวัสดีเจ้า พบเจอกับช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ก็ได้ของกินลำๆอร่อยๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมเจ้า วันนี้เบียร์ได้เป็น น้ำพริกเจ้าปะโท ถ้วยบะเอบบะเอมนี่ น้ำพริก ถั่วเน่าก็ว่าได้ น้ำพริกปลาร้าก็ว่าได้หรือว่าน้ำพริกมะเขือส้มก็ได้นะเจ้า เพราะว่า เบียร์ก็ใส่ไปหมดๆนั่นเนาะอยากกินหยังก็เนาะแล้วก็ โอ้ยผักกับผักแก้ม กลืนน้ำลายอีกแล้วเฮ้ เต็มถาดเหมือนเดิมเจ้า เป็นมนุษย์ที่ชอบกินผักที่สุด <laughs> เอาละกำนี้พอยก นี่ ผักกับผักแก้มก็นะเจ้าได้แคบหมูมาแห่ห่อนึงเนาะแล้วก็ มีผักกาดขาวลวก กระเจี๊ยบนี่ลูกกระเจี๊ยบนี่กินแบบสดนะเจ้า ผักบุ้งลวกนะเจ้าแล้วก็ ยอดมะระขี้นก อันนี้ก็ไข่ไก่ ไข่เป็ด มะเขือ ลวก แล้วก็กินกับข้าวเหนียว10 บาทเหมือนเดิมเจ้าหมดหมดเดี๋ยวค่อยมาพอกันเนาะ มา จกก่อน เพราะว่าส่วนมากเบียร์จะกินเป็นข้าวสวยนะเจ้าถ้าว่ากิน อาหารหรือว่าเมนูที่ว่ากินกับข้าวเหนียวเปิ้งก็ต้องซื้อข้าวเหนียวมานะเจ้าเพราะว่าที่บ้านบ่ได้มีข้าวเหนียวนึ่ง มาเจ้าทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนๆทางฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งพม่าเพื่อนๆไทยใหญ่แล้วก็เพื่อนๆทางประเทศนอกนะเจ้า กินด้วยกันเจ้า กินกับข้าวบ้านๆนะเจ้า โงดขึ้นมา นี่ หยวก มะเขือมุ่นก่อน หิวข้าวขนาดเลย ผักบุ้งลวก มะเขือ ยุงก็นัก ไข่ก็บ่ได้แกะมาเนอะเจ้า <laughs> ฟั่งล้ำหิว โอ้ บ่ใจ้ยางมะตูมสักกำ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เบียร์ว่าจะเอาเป๋นยางมะตูม เดินเข้าเดินออก เดินเข้าเดินออก มันเกินเวลาไปเนาะเจ้า ถ้าต้มประมาณ 7 นาที ก็จะได้เป๋นยางมะตูมอยู่ 6 นาที 7 นาที โอ้ ตันตูมสักกำ สุกไปเหียแล้ว สุกไปหน้อยนึ่ง โอ้ แคบหมูไว้นี่ก่อน ยอดมะระหวาน เอาแบบสดๆ แบบดิบ บ่ได้ลวก ลองผ่อ ยังบ่เกยกิ๋นเตื้อเลยนะเจ้า ขมดีแต๊ๆ ผ่อลูกบ่เหลืองอะ ขม ขมกว่าลูกมันนะเจ้า ยอดมันอะ โอ้ ตำบ่แหลก โอ้ มันได้ มีเสียงแทรกเสียงดังจะใดก็ต้องขอสุมาอภัยเจ้าเนอะเจ้า ข้างบ้านเปิ้นเยียะกับข้าว กรอบ เขี้ยวถ้าจะบิ่นหื้อหมดละ <laughs> ชอบกินแคบหมูอันแข็งๆ นะเจ้า กิ๋นจะใดก็ได้ <coughs> กิ๋นหื้อมันแซ่บเจ้า สะเทือนอ่องออ สะเทือนสมองไปหมด จะว่ามันเผ็ดนะเจ้า กิ๋นไปกิ๋นมาก็เผ็ดอะละ ก็ซื้อพริกมา 20 บาทใส่หมดเลยนะเจ้า ผักบุ้งอ่อนๆ เหมาะ กิ๋นดิบก็เหมาะ กิ๋นแบบลวกก็เหมาะ ยอด มะระหวาน เอามากิ๋นดิบ บ่าเปิงเจ้า กับน้ำพริก ขม เหลือเยอะแยะมากมาย ทั้งน้ำพริก ทั้งผัก กิ๋นได้อีกหลายคาบเลยนะเจ้า กัดกึ่ง หรือว่าเอาหมดๆ อร่อย สุดยอด มา เดี๋ยวเบียร์ปิดท้ายกำนี้นะเจ้า อิ่มแอ๊ด มา สำหรับคลิปนี้นะเจ้า กิ๋นบ่สุภาพหรือว่าจะใดเบียร์ก็ขอสมาอภัยทุกคนด้วยนะเจ้า เจ้า สำหรับคลิปนี้นะเจ้า เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลก์ กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องเล็กๆ ช่องนี้ตวยนะเจ้า วันเบียร์พากิ๋นพาเที่ยวนะเจ้า ถ้าบ่เที่ยวก็คือกิ๋นอย่างเดียวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า